เด็กๆ เราเรียนเรื่องความเข้มข้นของสารละลายไปแล้วเนาะ ทีนี้วันนี้เราจะเอาความรู้เรื่องสารละลายนะคะ มาบูรณาการเข้ากับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งก่อนที่จะทำกิจกรรมเราครูขอทบทวนความรู้เดิมก่อนเราเรียนความเข้มข้นของสารละลาย ในหน่วย อะไรบ้างลูก หน่วยแรกคือหน่วยอะไรคะ
ppm กับ ppm
โอ้จำได้
ppm ครับ
ppm อะไรอีก
และ ppb ครับ
ppb มีอะไรอีก มีอะไรอีก
มีแล้ว
ก่อนที่จะเรียน ppm กับ ppb เราเรียนอะไรมา ความเข้มข้นในหน่วย
Weight by weight volume by volume
weight by weight volume by volume แล้วก็อะไรอีก
เป็น
Weight by volume
Weight by volume
weight by volume พวกนี้เป็นความเข้มข้นในหน่วยอะไรคะ ในหน่วย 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 มันคูณ100นะคะ แสดงว่าเป็นความเข้มข้นในหน่วยอะไร
ร้อยละ
เปอร์เซ็นต์ร้อยละ โอเค ซึ่งความเข้มข้นในหน่วยร้อยละ เพื่อนตอบมาแล้วมี1% weight by
Weight
weight 2 weight by
volume
volume by volume
volume และ3 volume by volume โอเค อันนี้คือความเข้มข้นที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ความเข้มข้นในหน่วยร้อยละ ppm กับ ppb ต่างกันยังไง ต่างกันตรงไหนคะ
ต่างที่ ppm เป็น10กำลัง6แต่ ppb เป็น10กำลัง9ครับ
แล้วถ้าร้อยละล่ะลูก
เป็น100ครับ
เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้เราดูเนาะทีนี้ครูจะถามเราว่าจากการดูวิดีโอเนี่ย เด็กๆต้องได้องค์ความรู้ว่า 1. การรับประทานอาหารประเภทน้ำตาลที่มากเกินไปเนี่ย ส่งผลต่อ เราอย่างไรนะคะ 2การบริโภคน้ำตาลในแต่ละเพศเนี่ย ต้องไม่เกิน กี่มิลลิกรัมหรือกี่กรัมต่อวัน นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้จากการดูวิดีโอ ครูจะถามนะคะ ครูถามลองยกตัวอย่างมาค่ะว่าอันตรายที่เกิดจากการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลมากๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ให้เกิดโรคอะไรบ้าง
เบาหวานค่ะ
เบาหวาน
โรคเบาหวานค่ะ
บอ
ยานภัสตอบมาแล้วเนาะเบาหวานมีอะไรคะ
โรคหัวใจค่ะ
หัวใจ very good ค่ะ
ทำให้
อะไรคะ
ความดัน
ดัน
ความดัน
ความดัน
มีอีกไหม
ทำให้ฟันผุนะ
แก่ไว
อะไรนะทำให้เป็นอะไรนะ
แก่ไว
แก่ไวโอเค
ฟันผุ
มีอะไรอีก แล้ว เพศหญิงกับเพศชายเนี่ยเขาบอกว่าเพศหญิงเนี่ยบริโภคน้ำตาลได้สูงสุดกี่กรัมต่อวัน
25
15 กรัมครับ
26 ค่ะ 26
เก่ง
15
หรือ
มาก
กรัมครับ
25
ค่ะลูกและผู้ชายล่ะคะ ไม่เกินเท่าไหร่ลูก
18 กรัม
28 ค่ะ
กรัมครับ
เก่งมากค่ะ
28
อันนี้คือปริมาณน้ำตาลนะคะ ในเครื่องดื่มแต่ละชนิดเราวันนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษาในสลากของเครื่องดื่มที่นักเรียนนำมานะคะว่ามันมีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ มันมีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้ฝึกวิเคราะห์ ทั้งในหน่วยอะไรลูกร้อยละ ในหน่วย ppm
M
และก็หน่วย ppb
ครับ
มาดู
แต่เขาก็เป็นยุคเนาะ
แบบบันทึกของเรามาดูแบบบันทึกของเรา แบบบันทึกของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งครูส่งให้แล้วนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆเขียนชื่อผลิตภัณฑ์ของเด็กๆที่เด็กๆนำมานะคะ โอเค เด็กๆได้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เยนพรได้แล้วเนาะวันนี้อะไรคะของเยนพรอะไรคะวันนี้
อันนี้
โอเค ต่อไปเด็กๆรู้กลุ่มของตัวเองแล้วเนาะ ต่อไป จะเป็นการเข้ากลุ่มนะคะ
ค่ะ
เด็กๆจะกดคำว่าจอยโอเคไหม
จอย
เข้ากลุ่มของตัวเอง JOIN
Break out room อ่ะ
ใช่ค่ะตรง break out room นราวดีกลุ่ม6ก็กลุ่มเดียวกับยานพรไม่ใช่เหรอคะ รายงานสิคะว่าให้ทำอะไรบ้าง มีเปอร์เซ็นต์
Base by base
มีเปอร์เซ็นต์เนาะมี ppm แล้วก็มี ppb
โซเดียม
โซเดียม0
ใช่เหรอโซเดียมในนี้มัน20 มกเลยเด้
ของเองอะไรล่ะ ของเองเป๊ปซี่หรือโค้ก
ก็
อ่ะ
เป็นไงได้ไหมลูก
ครูคะใช้ปริมาตรใช่ไหมคะ
หนูดูผิด
โอเค ส่วน ppm กับ ppb ก็ไม่ได้ต่างกัน เพียงแต่เปลี่ยนจาก100คูณ100เป็นคูณอะไรคะ คูณ10กำลัง
6
9
6ต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลการศึกษาของแต่ละกลุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากกลุ่ม2นะคะ ผู้นำเสนอคือนางสาวยศสวัสดิ์ ผู้จดบันทึกคือนางสาวอรพินดวงดีกับนางสาวพัชรศรีขันเงิน ส่วนผู้ตรวจสอบ คือนางสาวพฤกษาใจชื่นกับนายรัฐภูมิตางามค่ะ จากการศึกษาความเข้มข้นปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มจากมากไปน้อยได้แก่1ก็คือนมแอนลีนร้อยละ 8.89 ppm เท่ากับ9คูณ10กำลัง4 ppb 9คูณ10กำลัง7ลำดับที่2คือนมหมี 7.2 เอ้ยร้อยละ 7.2 ppm เท่ากับ7คูณ10กำลัง4 ppb 7คูณ10กำลัง7อันดับ3คือนมจืดตราหมีตราเมจิร้อยละ 5.00 ppm 5คูณ10กำลัง4 pp ข้อเสนอแนะในการบริโภคนะคะ ก็คือ เราไม่ควรบริโภคนม เกิน1กล่องค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันเราควรบริโภคน้ำตาลไม่เกิน 25 กรัม ถ้าบริโภคมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดโรคเบาหวาน มีความดันอะไรตามมาค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้นะคะ เด็กๆเราจะมาร่วมโหวตกันนะคะว่า แต่ละกลุ่มเป็นไง เด็กๆเข้าที่ไลน์ห้องค่ะครูส่งเข้าไปให้แล้วนะคะ ข้อแรกนะคะคำถามที่หนึ่ง กลุ่มใดนำเสนอได้ดีที่สุด ตอนนี้ก็กำลังมาค่ะเด็กๆเลือกอะไรมันก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆข้อที่สองตึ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 ง อ๋อนักเรียนอะไรนะนักเรียนทำแล้วใช่ไหมคะโอเคไม่เป็นไรค่ะ เนื้อเรื่องกลุ่มใดโดนใจที่สุด เริ่มเลยค่ะ ความรู้ที่ได้ในวันนี้มีอะไรบ้างอาจจะไม่พร้อมแล้วเนาะ ต่อไป จะเป็นการทดสอบตึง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  อ้าวเข้าคาฮูทรอเลยค่ะเก็บแต้มจ้า อันนี้คือ มาแล้วค่ะ ว้าวนักเรียนมันจะเร็วมากเลยนะคะ มันจะเร็วนะคะมีคนตอบถูก11คนผิด3คน มีเยอะค่ะ เตรียมใจไว้นะคะ ตึง ตึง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 อันดับ3ธนายุทธตุ๊ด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  อันดับ2ณัฐมนต์อันดับ1ตึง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  วันวารี เย้ ทุกคนเก่งมากค่ะ โอ้ very good เดี๋ยวได้คะแนนทุกคนนะคะ ต่อไป วันนี้นักเรียนทุกคนน่ารักมากนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะอันสุดท้าย อันสุดท้ายนี้เป็น โอ้ไม่ได้ อันสุดท้ายนี้เป็นสุดท้ายแล้วนะคะก็คือ ให้เด็กๆนะคะ นำความรู้นะคะนำความรู้ไปเผยแพร่เนาะ ให้กับนั่นแหละ คนในครอบครัวนะคะแล้วก็ เพื่อนๆเรานะคะแล้วก็มาใส่ไว้ใน แพ็ดเล็ตนะคะ เราจะมาใส่ไว้ในแพ็ดเล็ตเดี๋ยวครูจะส่งข้อมูลไว้ให้นะคะ ครูจะส่งข้อมูลไว้ให้ ใน ก็คือให้เราเผยแพร่ความรู้ที่นักเรียนได้รับในวันนี้นะคะให้กับผู้ปกครอง